วันนี้จะพามากราบนมัสการอัฐิธาตุของหลวงปู่มั่นภูริภูริทัตโตครับอยู่ระหว่างพศ สองพันสี่ร้อยสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ครับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต นี่คือหุ่นขี้ผึ้งนะครับ เสมือนจริงที่วัดสันติธรรมอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ดูเรามาดูอัฐิธาตุของท่านนะครับ กลายเป็นพระธาตุอัฐิธาตุของท่านกลายเป็นแก้วนะครับ กลายเป็นแก้วใสบริสุทธิ์นะครับ เป็นพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยจะมีความใสนะครับ ดูอัฐิธาตุ อัฐิธาตุก็คือกระดูกของท่านนั่นเองนะครับ นี่ใสนะครับ ถ้าไม่ถ้าจิตไม่บริสุทธิ์จริง ถ้าไม่เป็นพระอรหันต์หรือว่าเป็นผู้มีจิตสะอาดจริงจะไม่เป็นเช่นนี้นะครับ คนเราธรรมดาก็เป็นกระดูกธรรมดาแต่ของท่านหลวงปู่มั่นนี่จะใสอย่างเงี้ยนะครับ เป็นอัฐิธาตุที่น่าเคารพน่าเข้าไปบูชานะครับ เชิญชวนไปบูชาได้นะครับ